สวัสดีครับผมเรามาพบกับในช่องของเฮียหวังพระเครื่องนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่หกนะครับผมวันนี้ผมมาขึ้นหลวงปู่ศิลานะครับหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาปิดตานะครับจัมโบ้หนึ่ง วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ อันนี้รายการที่นี่ครับแถวโซนนี้ก็คือจะเป็น หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท หกร้อยบาทหมดเลยครับผมเลยโซนนี้รายการที่สี่สิบหกนะครับ รายการสี่แปด รายการเก้าสิบห้านะครับ รายการที่เจ็ดสิบ รายการที่ยี่สิบแปด รายการที่แปดสิบเจ็ดนะครับโซนนี้จะหกร้อยนะครับผมต่อไปก็เป็นโซนของ ตะกรุดนะตะกรุด จะให้ดูนะครับตะกรุด ตะกรุดอันนี้ราคาจะเจ็ดร้อยบาทนะครับผมรายการที่สามสิบเก้าครับผมตะกรุดสามดอกนะครับ นี่รายการที่สี่สิบเก้านะครับตะกรุดสามดอกเหมือนกันครับผม รายการที่เจ็ดสิบเก้าครับ นี่รายการที่สิบเก้าครับผม นี่รายการที่หกสิบเก้าครับ นี่เป็นรายการที่เก้านะครับผม เป็นปิดตาของหลวงปู่ศิลานะครับผมของแท้ครับผมออกจากวัดเลยนะครับผมออกจากวัดสนใจรายการไหนโทรมาได้เลยนะครับผมหรือ ทักมาถามได้นะครับผมของหลวงปู่ศิลานะครับฝากไว้เลยนะครับผมเฮียหวังพระเครื่องครับสวัสดีครับ